ธรรมะวันละนิดชีวิตแจ่มใส และในวันนี้อาตมาภาพ ก็จะได้ตั้งจิตน้อมใจแล้วก็น้อมนำหยิบยก ในเรื่องของพระอรหันต์ท่านหนึ่ง ซึ่งมีนามว่าพระพุทธสัญญิกะเถระ ซึ่งท่านได้กล่าวเล่าประวัติของท่านเอาไว้ในอดีตชาติ เป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง โดยท่านได้กล่าว เล่าประวัติของท่านเอาไว้ว่าในอดีตชาติชาติหนึ่งนั้น เราได้เข้านอนแล้วก็หลับ เมื่อหลับแล้วก็ได้ฝันเห็น พระพุทธเจ้า ทรงมีพระนามว่า สิทธัตถะ เราได้ฝันเห็นพระองค์กำลังเสด็จไป ในละแวกป่า ในขณะฝันอยู่ในขณะนั้น ก็ทำให้เรานั้น มีความเลื่อมใส มีใจสมนัสร่าเริงยินดีมีความศรัทธาต่อพระองค์อย่างสูงยิ่ง พอรุ่งสางสว่างขึ้นมา เราก็ได้ตื่นขึ้น เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วก็จำความฝันได้อย่างแม่นยำ พอนึกถึงความฝันที่ได้ฝันเห็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสิทธัตถะ เราก็มีแต่ความสุข จิตผ่องใสใจผ่องแผ้วแล้วก็เบิกบานสำราญใจ คิดถึง ความฝันที่ตนได้ฝันเห็นพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่ก็มีความสุขใจเมื่อนั้น เราเกิดความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้า แล้ว ต่อแต่จากนั้นมาเราก็ตั้งใจ ประพฤติวัดปฏิบัติสร้างคุณงามความดีเป็นที่ตั้งแล้วก็อยู่ในศีลธรรม อยู่ต่อมา เราได้ถึงซึ่งกาละได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ด้วยความที่เรานั้น ได้มีจิตเลื่อมใส ในบวรพระพุทธศาสนามีจิตเลื่อมใสศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสิทธัตถะ เมื่อเราตายไปแล้วเราไม่ไปสู่ทุคติ เราตายไปแล้วเราไม่ไปสู่อบาย ตายไปแล้วไม่ไปตกนรก ตายไปก็ไม่ไปเป็นเปรตตายไปก็ไม่เคยไปเป็นอสุรกายและตายไปก็ไม่เคยไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ด้วยอานิสงส์แห่งจิต ที่เลื่อมใส ศรัทธา ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความบริสุทธิ์ ด้วยจิตที่เรานั้น ได้ฝันเห็นพระพุทธเจ้าในค่ำคืนวันนั้น แม้ตื่นขึ้นมาใจก็ร่าเริงยินดีเกิดความเป็นโสมนัส เราก็มีแต่ความเลื่อมใสมีแต่ความปีติมีแต่ความภาคภูมิใจเสมอมา อานิสงส์เหล่านั้นเมื่อถึงคราวสิ้นใจวายชีวาลาจากโลกนี้ไปแล้ว เราก็มีแดนที่จะต้องไปสู่สุคติภพนั่นคือการได้ ไปเสวยสุขบนเทวโลกสวรรค์ เมื่อเสวยสุขบนเทวโลกสวรรค์อยู่มาช้านานเมื่อถึง กาลเวลาอันที่จะต้องพ้นวิสัยจากเทวโลกสวรรค์ เราก็ได้ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติได้ถือกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่เช่นนี้ จนกระทั่งมาถึงชาติสุดท้าย เราก็ได้ถือกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์มีความเพียบพร้อม ในเรื่อง โภคสมบัติข้าทาสบริวารพร้อมทั้งสติปัญญา เรามีความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ประพฤติวัดปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่มาไม่นานนักเราก็สำเร็จซึ่งความเป็นพระอรหันต์ นี่แหละโยม เราก็ได้นอนหลับทุกค่ำคืน ตื่นขึ้นมา หลายท่านหลายคนก็มีความฝันแตกต่างกันไป เราได้ฟังในเรื่องของพระอรหันต์ ท่านมีนามว่าพระพุทธสัญญิกะเถระเพียงท่านฝันเห็นพระพุทธเจ้า แล้วจิตท่านก็เกิดความเลื่อมใส อานิสงส์จึง มีมากมายถึงขนาดนั้น ส่วนหนึ่งก็ปิดประตูนะปิดประตูอบาย ไม่ไปสู่ทุคติ อานิสงส์ส่วนหนึ่ง ก็นำพาให้ไปเสวยสุขบนเทวโลกสวรรค์ แม้เกิดมาเป็นมนุษย์นะก็มีความเพียบพร้อม บริบูรณ์ไปด้วยสติปัญญาข้าทาสบริวาร ญาติโยมทั้งหลายพูดถึงเรื่องของความฝัน อาตมาภาพเองก็เชื่อเหลือเกินว่าญาติโยมและอาตมาภาพก็มีความคล้ายๆกัน บางครั้งบางวันฝันเห็น องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางญาติบางโยมก็ฝันเห็นพระราชาบางญาติบางโยมก็ฝันเห็นพระราชินี บางญาติบางโยมก็ฝันเห็นโบสถ์วิหารลานเจดีย์ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าเมื่อเวลาที่เราได้ฝัน ถึง ความเป็นมงคลเช่นฝันเห็นพระพุทธเจ้าฝันเห็นพระพุทธรูปฝันเห็นพระราชาพระราชินี เราก็มีความสุขกายสบายใจตื่นขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกว่า มีความเอิบอิ่มมีความปีติอาตมาภาพก็เป็นเช่นเดียวกับญาติโยม ในบางวันฝันเห็นพระราชา บางวันก็เคยฝันเห็นพระราชินีนะตื่นขึ้นมาก็ คิดอยู่เสมอว่าเอ๊ะวันนี้เราจะ โชคดีมีใครมาหาหรือเปล่านะแต่ก็มีมาจริงๆญาติโยมก็ได้มาถวายสังฆทานได้มาทำบุญสุนทรทาน ในส่วนหนึ่งทางวัดได้ขาดตกบกพร่องยังชำรุดทรุดโทรมในเรื่องของการก่อสร้างนะโยมก็ช่วยเป็นเจ้าภาพให้และเป็นกระบอกเสียงให้ อย่างนั้นในเรื่องของความฝันนี้ นะบางที นะก็ถือว่าเราสามารถที่จะ นำมาพิจารณากันได้ นะก็อยู่แต่จิตใจของญาติโยมแต่ละท่านนะบางท่านบางคนโดยเฉพาะวันที่1และวันที่16เมื่อเวลาฝัน นะก็ตื่นขึ้นมาก็มาเล่าสู่กันฟัง นะเผื่อว่าจะได้เสี่ยงโชค นะเกี่ยวกับสลาก กินแบ่งรัฐบาล นะบางญาติบางโยมสายบุญสายปฏิบัตินะเมื่อได้ฝันเห็นความเป็นมงคล เขาก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ในเรื่องของความฝันนี้นะแต่ละท่านแต่ละคนก็มีความฝันแตกต่างกันไป แล้วก็มีความคิด เวลาตื่นขึ้นมาก็แตกต่างกันไป คนชอบเกี่ยวกับโชคลาภก็จะ มากล่าวถึงโชคลาภกันไป คนชอบประพฤติปฏิบัติ ก็คิดถึงความเป็นมงคลที่ตนนั้นได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพได้กล่าวว่าการสร้างบุญแม้แต่มีความเลื่อมใสในองค์พระรัตนตรัย ถ้าญาติโยมเลื่อมใสในองค์พระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ ถ้าเราเลื่อมใสด้วยใจอันบริสุทธิ์แล้ว ก็มีพลานิสงส์มากโยม ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร